สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงโชคชะตาราศีของคนที่เกิดปีมะเส็งนะครับ ในเรื่องของ องค์พระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีมะเส็งหรือปีงูเล็ก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ พระธาตุประจำปีเกิดคนปีมะเส็ง นับเป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณแล้วว่าเมื่อคนเราสิ้นอายุขัยแล้วดวงวิญญาณจะไปสถิตอยู่ตามพระธาตุตามเจดีย์ต่างๆตามนักษัตรที่ตัวเองเกิด ดังนั้นถ้าหากได้ไปนมัสการพระธาตุประจำปีเกิดของตนเองระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่หรืออย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิต ย่อมถือได้ว่าได้บุญกุศลและมีอายุยืนนาน ในตำนานพระเจ้าเลียบโลกได้กล่าวถึงความเชื่อถือซึ่งเป็นประเพณีที่ผูกพันชีวิตความเป็นอยู่ของคนชาวล้านนาโดยถือเป็นความสิริมงคลในการดำเนินชีวิตอย่างผาสุก ในความเชื่อดังกล่าวเมื่อถึงวันเพ็ญเดือนแปดของทางเหนือซึ่งจะตรงกับเดือนหกของไทยหมายถึงวันวิสาขบูชานั่นเอง ชาวล้านนาจะทำการบูชาพระธาตุตามคตินิยมดังต่อไปนี้ คนที่เกิดปีชวดจะบูชาองค์พระธาตุจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ คนเกิดปีฉลูจะบูชาองค์พระธาตุลำปางหลวงจังหวัดลำปาง คนเกิดปีขาลจะบูชาพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่ คนเกิดปีเถาะจะบูชาพระธาตุแช่แห้งจังหวัดน่าน คนเกิดปีมะโรงจะบูชาองค์พระธาตุวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ คนเกิดปีมะเส็ง จะบูชาต้นศรีมหาโพธิ์พุทธคยาประเทศอินเดียหรือจะบูชาต้นโพธิ์ตามวัดต่างๆบ้างว่า เป็นเจดีย์พระพุทธคยาเป็นตัวแทนนั่นเอง คนที่เกิดปีมะเมีย จะบูชาองค์พระธาตุชเวดากองประเทศพม่า คนเกิดปีมะแม จะบูชาองค์พระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ คนเกิดปีวอกจะบูชาพระธาตุพนมจังหวัดนครพนม คนเกิดปีระกาจะบูชาพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูน คนเกิดปีจอจะบูชา พระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์หรือพระธาตุอินแขวนประเทศพม่า คนปีกุนจะบูชาพระธาตุดอยตุงจังหวัดเชียงราย ดังนั้นคนปีมะเส็งหรือปีงูเล็ก เมื่อมีเคราะห์หรือช่วงชีวิตที่รู้สึกว่ามีปัญหาหรือมีอุปสรรค การดำเนินชีวิตไม่ราบรื่น ควรหาโอกาสไปนมัสการองค์พระธาตุประจำปีเกิดของตน ซึ่งคนปีมะเส็งต้องไปบูชาต้นศรีมหาโพธิ์ณพุทธคยา ประเทศอินเดีย หรือจะบูชาต้นโพธิ์ตามวัดต่างๆก็ได้ ระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่หรืออย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งนอกจากความยุ่งยากต่างๆในชีวิตของท่านจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นแล้ว ยังถือว่าท่านได้บุญได้กุศลทำให้มีอายุยืน ที่สำคัญที่ท่านได้มานมัสการพระบรมธาตุนั้น โบราณท่านว่าจะได้อานิสงส์ได้บุญมาก และที่อยากจะเน้นให้เป็นพิเศษก็คือ โดยตามเกณฑ์โชคชะตาคนที่เกิดปีมะเส็งหรือปีงูเล็ก ปีใดที่มีอายุลงท้ายด้วยเลขหก จะเป็นช่วงชีวิตที่มีเคราะห์ ควรทำบุญมากๆหน่อย ให้ทำบุญใหญ่ เช่น ปล่อยวัวปล่อยควาย กิจการที่ทำอยู่ก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง มีลาภผลต่อช่วงระยะเวลาดังกล่าว ดังนั้นจึงขอแนะนำว่าควรหาโอกาสไปนมัสการพระธาตุเจดีย์พระพุทธคยาที่ประเทศอินเดีย หรือไปบูชาต้นโพธิ์ตามวัดต่างๆก็ได้ จะทำให้บังเกิดอานิสงส์ให้ชีวิตคนปีมะเส็งดีขึ้นอย่างแน่นอน ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ได้ติดตามรับฟัง เดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอความสุขความสวัสดีจงเกิดมีกับทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ